สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Next Chapter Just ครับ ผมอยากให้คุณลองจินตนาการตามนะครับ คุณกำลังเผชิญหน้ากับความท้าทาย ครั้งใหม่ อาจจะเป็นโปรเจกต์งานที่คุณไม่เคยทำมาก่อน การเรียนรู้ทักษะใหม่ที่ดูซับซ้อน หรือการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต ในวินาทีนั้นมีบทสนทนาหนึ่งเกิดขึ้นในหัวของคุณครับ บทสนทนาระหว่างเสียงสองเสียง เสียงแรกเป็นเสียงที่คุ้นเคย แต่เยือกเย็นและเต็มไปด้วยความกลัว มันกระซิบกับคุณว่า อย่าเลย มันยากเกินไป เธอไม่เก่งพอสำหรับเรื่องนี้หรอก เดี๋ยวก็ทำพลาดให้ขายหน้า นี่ไม่ใช่ทางของเธอ คนที่ทำเรื่องแบบนี้ได้ เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ ซึ่งไม่ใช่เธอ ถ้ามันต้องใช้ความพยายามขนาดนั้น ก็แปลว่าเธอไม่มีพรสวรรค์ ล้มเลิกดีกว่า แต่แล้วก็มีเสียงที่สองครับ ที่อาจจะเบากว่า แต่ก็เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น มันค่อยๆ พูดขึ้นมาว่า น่าสนใจดีนะ ถึงจะดูยากแต่ก็น่าจะท้าทายดี ฉันอาจจะยังทำไม่ได้ตอนนี้ แต่ฉันน่าจะเรียนรู้ได้นะ ความผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ไม่เห็นเป็นไรเลย ลองดูสักตั้งจะเป็นไรไป เสียงไหนครับ คือเสียงที่คุณมักจะได้ยินบ่อยที่สุด และเสียงไหนคือเสียงที่คุณเลือกที่จะเชื่อ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับตัวตนของเสียงทั้งสองนี้กันครับ เพราะมันคือสิ่งที่ดรแคโรล ดเวกนักจิตวิทยาชื่อดังแห่งมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด ได้ค้นพบว่าเป็นตัวกำหนดชะตาชีวิต ความสำเร็จและความสุขในชีวิตของเราได้มากกว่าพรสวรรค์หรือ ไอ คิว ซะอีก เสียงแรกคือเสียงของ Fixed Mindset หรือกรอบความคิดแบบตายตัว ความเชื่อที่ว่าสติปัญญาและความสามารถของเราเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาแล้วและเปลี่ยนแปลงไม่ได้ เสียงที่ สอง คือเสียงของ growth mindset หรือกรอบความคิดแบบเติบโต ความเชื่อที่ว่าความสามารถของเราสามารถพัฒนาและเติบโตได้ ผ่านความพยายามและการเรียนรู้ วันนี้เราจะไม่ได้แค่มาทำความรู้จักกับ สอง กรอบความคิดนี้ครับ แต่เราจะมาเข้าเวิร์กช็อปเพื่อเรียนรู้ ห้า วิธีที่เป็นรูปธรรม ในการลด volume ของเสียงที่ หนึ่ง และเพิ่ม volume ของเสียงที่ สอง เราจะเรียนรู้วิธีการเขียนบทสนทนาในหัวของเราขึ้นมาใหม่ เพื่อเปลี่ยนจากประโยคที่ว่า ฉันทำไม่ได้ ให้กลายเป็นประโยคที่ทรงพลังที่สุด นั่นคือ ฉันจะลองดู ถ้าคุณพร้อมที่จะปลดล็อกศักยภาพที่ถูกแช่แข็งเอาไว้ด้วยความเชื่อเก่าๆ และเริ่มต้นบทต่อไปของชีวิตที่ไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ มาร่วมเดินทางสู่การเติบโตนี้ไปพร้อมกันครับ ก่อนที่เราจะไปดู ห้า วิธีการ เราต้องตอบคำถามที่สำคัญที่สุดก่อนครับ growth mindset มันเป็นแค่การคิดบวกหลอกตัวเอง หรือมันตั้งอยู่บนความเป็นจริงทางวิทยาศาสตร์คำตอบก็คือ มันคือความเป็นจริงที่จับต้องได้จนถึงระดับเซลล์สมองของคุณ ในอดีตเราเคยเชื่อว่าสมองของผู้ใหญ่เป็นสิ่งที่ตายตัว เหมือนกับรูปปั้นที่แกะสลักเสร็จแล้วไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ในช่วงไม่กี่สิบปีที่ผ่านมา วงการประสาทวิทยาได้ค้นพบความจริงที่น่าทึ่ง ซึ่งปฏิวัติความเข้าใจทั้งหมดที่เราเคยมี ความค้นพบนั้นคือการค้นพบที่เรียกว่า neuroplasticity neuroplasticity คืออะไร มันคือความสามารถของสมองในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างและหน้าที่การทำงานของตัวเอง ตลอดช่วงชีวิตของเรา เพื่อตอบสนองต่อประสบการณ์และการเรียนรู้ ให้คุณลองจินตนาการว่าสมองของคุณคือป่าทึบครับ ทุกครั้งที่คุณคิดหรือทำอะไรบางอย่าง มันก็เหมือนกับการที่คุณเดินย่ำไปบนเส้นทางในป่านั้น พฤติกรรมหรือความคิดเก่าๆ ที่คุณทำซ้ำๆ เช่น เสียงของ Fixed Mindset เปรียบเสมือนกับทางเดินที่ถูกย่ำมานับพันครั้ง จนกลายเป็นถนนที่กว้างและเรียบ สมองของคุณจะเลือกเดินทางนี้โดยอัตโนมัติ เพราะมันง่ายและใช้พลังงานน้อย การเรียนรู้หรือการคิดแบบใหม่ เช่น การฝึก growth mindset เปรียบเสมือนกับการที่คุณต้องบุกป่า เพื่อสร้างทางเดินเล็กๆ เส้นใหม่ขึ้นมา ในตอนแรกมันจะยากลำบากและรก แต่นี่คือสิ่งที่น่าทึ่งครับ ยิ่งคุณเลือกที่จะเดินบนทางเดินเส้นใหม่นี้บ่อยเท่าไหร่ ทางเส้นนั้นก็จะยิ่งชัดเจนขึ้น กว้างขึ้น และเรียบขึ้น ในระดับชีววิทยา นี่คือการที่เซลล์ประสาทของคุณกำลังสร้างและเสริมความแข็งแรงให้กับการเชื่อมต่อ หรือไซแนปส์ที่ใหม่ขึ้น และลดการเชื่อมต่อเก่าๆ ที่ไม่ได้ใช้ บทสรุปทางวิทยาศาสตร์ก็คือ กรอบความคิดของคุณไม่ใช่คำสั่งที่ถูกโปรแกรมมาอย่างถาวร แต่มันคือเส้นทางในสมอง และคุณในฐานะเจ้าของป่า มีอำนาจในการเลือกสร้างและบำรุงรักษาเส้นทางใหม่ ๆ ได้เสมอ Growth Mindset จึงไม่ใช่แค่ความเชื่อ แต่มันคือความเป็นจริงทางกายภาพของสมองที่พร้อมจะเติบโต และ ห้า วิธีที่เรากำลังจะเรียนรู้ ก็คือคู่มือในการสร้างเส้นทางใหม่ ๆ เหล่านั้นครับ ขั้นตอนแรกสุดและเป็นรากฐานของการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดคือ การตระหนักรู้ คุณไม่สามารถเปลี่ยนในสิ่งที่คุณไม่มองเห็นได้ แก่นของวิธีนี้คือการฝึกฝนที่จะเป็นผู้สังเกตการณ์ที่ดี ต่อบทสนทนาที่เกิดขึ้นในหัวของคุณ และเรียนรู้ที่จะแยกแยะระหว่างเสียงของ Fixed Mindset กับเสียงของ Growth Mindset เสียงของ Fixed Mindset มีลักษณะอย่างไร มันมักจะมาในรูปแบบของคำตัดสินที่เด็ดขาดและสิ้นสุด ฉันมันโง่เรื่องตัวเลข ไม่ใช่ ฉันยังไม่เก่ง ฉันไม่มีทางทำได้หรอก ไม่ใช่ มันดูท้าทายจัง นี่คือความล้มเหลวโดยสิ้นเชิง ไม่ใช่ นี่คือบทเรียน ถ้ามันยากก็แปลว่าฉันไม่มีพรสวรรค์ มันคือเสียงของความกลัว กลัวที่จะถูกตัดสิน กลัวที่จะดูไม่ดี และกลัวที่จะต้องพยายาม เวิร์กช็อปภาคปฏิบัติ การตั้งชื่อให้ปีศาจ Name your gremlin หนึ่ง. ฟังอย่างตั้งใจ ในสัปดาห์นี้ ภารกิจของคุณไม่ใช่การเปลี่ยนแปลง แต่เป็นการฟัง ให้คุณคอยสังเกตว่าเสียงของ Fixed Mindset มักจะปรากฏตัวขึ้นมาเมื่อไหร่ ตอนที่คุณเจอกับความท้าทายใหม่ๆ ตอนที่คุณเพิ่งจะทำผิดพลาด หรือตอนที่คุณเห็นความสำเร็จของคนอื่นครับ สอง. เรียกชื่อมัน เพื่อสร้างระยะห่างระหว่างตัวคุณกับเสียงนั้น ให้นักจิตวิทยา แนะนำให้เราลองตั้งชื่อเล่นที่ตลกตลกๆหรือไม่น่ากลัวให้กับมัน อาจจะชื่อว่านายสมบูรณ์แบบ เจ้าขี้กลัว หรือเสียงตะข้างบ้าน การทำเช่นนี้จะช่วยลดทอนอำนาจของมันลงครับ มันไม่ใช่เสียงของความจริงอีกต่อไป แต่เป็นแค่เสียงของนายสมบูรณ์แบบที่กำลังบ่นอยู่ สาม. สนทนากับมัน เมื่อเสียงนั้นดังขึ้น แทนที่จะเชื่อมันโดยอัตโนมัติ ให้คุณรับรู้ถึงมันและขอบคุณมันครับ ตัวอย่าง เสียงในหัวบอกว่า อย่าอาสาทำโปรเจกต์นี้เลย เธอทำไม่ได้หรอก การตอบสนองแบบใหม่คือ พูดในใจ อ๋อ นั่นเธอเองเหรอเจ้าขี้กลัว ขอบใจนะที่เป็นห่วง แต่ฉันจะลองดูก่อน คุณไม่ได้ต่อสู้กับมัน แต่คุณยอมรับการมีอยู่ของมัน ในฐานะส่วนหนึ่งที่ขี้กังวล แล้วคุณในฐานะผู้ใหญ่ก็เลือกที่จะเดินไปในทิศทางของการเติบโต ผลลัพธ์ของการเปลี่ยนแปลง การรู้ทันคือก้าวแรกสู่อิสรภาพ เมื่อคุณสามารถเห็นความคิดโดยไม่เป็นความคิดนั้นได้แล้ว คุณก็ได้ทวงคืนอำนาจในการเลือกกลับคืนมาแล้วครับ
หลังจากที่เราเรียนรู้ที่จะรู้ทันเสียงในหัวแล้ว สอง วิธีต่อไปนี้คือการเขียนบทสนทนาขึ้นมาใหม่สำหรับ สอง สถานการณ์ที่กระตุ้น Fixed Mindset ได้ดีที่สุด วิธีที่ สอง ครับ เปลี่ยนมุมมองต่อความท้าทาย Reframe Challenges เสียงของ Fixed Mindset จะบอกว่า ความท้าทายคือภัยคุกคาม มันคือบททดสอบที่จะมาเปิดโปงว่าเราไม่เก่งพอ ดังนั้นจงหลีกเลี่ยงมันซะ เสียงของ growth mindset ก็จะบอกว่า ความท้าทายคือโอกาส มันคือสนามเด็กเล่นของสมองที่จะทำให้เราได้ยืดและขยายขีดความสามารถของเรา ดังนั้นจงวิ่งเข้าหามัน เวิร์กช็อปภาคปฏิบัติ หนึ่ง. ใช้มนต์แห่งการเติบโต เมื่อคุณต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ยาก ให้คุณหยุด หายใจเข้าลึกๆ แล้วพูดกับตัวเองในใจว่า ดี นี่คือโอกาสที่ฉันจะได้เติบโต หรือ ฉันรักความท้าทาย การจงใจเปลี่ยนเรื่องเล่าในหัว จะช่วยเปลี่ยนปฏิกิริยาทางเคมีในสมองของคุณ จากความกลัวให้กลายเป็นความตื่นเต้น สอง. แยกแยะระหว่างตอนนี้กับตลอดไป เมื่อคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ ให้คุณเติมคำวิเศษคำว่า ยัง เข้าไปในประโยค ฉันยังทำไม่ได้ ยัง ยัง ประโยคนี้จะเปลี่ยนคำตัดสินที่สิ้นสุด ให้กลายเป็นกระบวนการที่กำลังดำเนินอยู่ มันเปิดดอประตูสู่ความเป็นไปได้ในอนาคต วิธีที่ สาม เปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลว Reframe failures เสียงของ Fixed Mindset จะบอกว่า ความล้มเหลวคือคำพิพากษา มันคือหลักฐานที่พิสูจน์ว่าฉันไม่มีค่า ดังนั้นจงอับอายและซ่อนมันไว้ เสียงของ Growth Mindset ก็จะบอกว่า ความล้มเหลวคือข้อมูล มันคือบทเรียนที่จำเป็น มันคือเข็มทิศที่ชี้ให้เห็นว่าเราต้องปรับปรุงตรงไหน ดังนั้นจงเรียนรู้จากมัน เวิร์กช็อปภาคปฏิบัติ หนึ่ง เป็นนักวิทยาศาสตร์ของความผิดพลาด อย่างที่เราเคยคุยกันไปในตอน สาม Mindset นะครับ เมื่อคุณทำผิดพลาด ให้คุณทำรายงานผลการทดลอง สมมุติฐานของฉันคืออะไร ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริงคืออะไร และข้อมูลนี้สอนอะไรฉันบ้างสำหรับการทดลองครั้งต่อไป การทำเช่นนี้จะถอดอีโก้และความเจ็บปวดออกจากสมการ เหลือเอาไว้แต่การเรียนรู้ที่เป็นกลาง และ สอง แบ่งปันเรื่องราวความล้มเหลวของคุณ การกล้าที่จะพูดถึงความผิดพลาดของตัวเองกับคนที่ไว้ใจ คือการทำลายอำนาจของความละอาย มันคือการประกาศว่า ฉันไม่ได้ถูกนิยามด้วยความล้มเหลวของฉัน แต่ฉันถูกนิยามด้วยวิธีที่ฉันเรียนรู้จากมัน และสองวิธีสุดท้าย คือการปรับเปลี่ยนทัศนคติที่เรามีต่อต้นทุน และข้อมูลของการเติบโต วิธีที่ สี่ เปลี่ยนมุมมองต่อความพยายาม reframe effort เสียงของ Fixed Mindset จะบอกว่า ถ้าฉันเก่งจริง ฉันควรจะทำมันได้โดยไม่ต้องพยายาม ความพยายามคือสัญลักษณ์ของความไม่เก่ง และการขาดพรสวรรค์ ดังนั้น ถ้ามันยากก็แปลว่ามันไม่ใช่สำหรับฉัน เสียงของ growth mindset ก็จะบอกว่า ความพยายามไม่ใช่ทางอ้อม แต่มันคือทางหนเดียวเท่านั้นที่จะนำไปสู่ความเชี่ยวชาญ มันคือกระบวนการที่สมองของเรากำลังสร้างเส้นทางใหม่ๆ และแข็งแรงขึ้น เวิร์กช็อปภาคปฏิบัติครับ หนึ่ง เฉลิมฉลองความพยายาม ในตอนท้ายของวัน แทนที่จะโฟกัสแค่ผลลัพธ์ ให้คุณชื่นชมกระบวนการและความพยายามของตัวเอง วันนี้ฉันภูมิใจในตัวเองที่ได้นั่งลง และพยายามแก้ปัญหานั้นเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงเต็ม แม้ว่ายังจะแก้ไม่ได้ก็ตาม การให้รางวัลกับความพยายาม จะฝึกให้สมองของคุณรักในกระบวนการที่ยากลำบาก สอง ศึกษาเรื่องราวเบื้องหลังของไอดอลของคุณ เรามักจะเห็นแต่ยอดภูเขาน้ำแข็งของความสำเร็จของคนที่เรารัก ให้คุณลองไปศึกษาเบื้องหลังของพวกเขาดู คุณจะพบว่าทุกความสำเร็จที่ดูเหมือนจะง่ายดาย ล้วนถูกสร้างขึ้นจากความพยายาม และการฝึกฝนนับพันนับหมื่นชั่วโมง วิธีที่ ห้า เปลี่ยนมุมมองต่อคำวิจารณ์ Reframe Feedback เสียงของ Fixed Mindset จะบอกว่าคำวิจารณ์คือการโจมตีส่วนบุคคล มันคือการบอกว่า ฉันไม่ดีพอ ดังนั้นจงปกป้องตัวเอง โต้เถียง หรือเพิกเฉยต่อมัน เสียงของ Growth Mindset ก็จะบอกว่าคำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์คือของขวัญที่ล้ำค่า มันคือข้อมูลที่ช่วยชี้ให้เห็นถึงจุดบอดที่เรามองไม่เห็น มันคือทางลัดสู่การพัฒนาที่เร็วขึ้น ดังนั้นจงแสวงหามัน เวิร์กช็อปภาคปฏิบัติ หนึ่ง ขอบคุณก่อนที่จะคิด เมื่อได้รับ feedback แม้ว่าจะรู้สึกเจ็บ ให้คุณฝึกปฏิกิริยาตอบสนองแรกของคุณคือ การพูดว่า ขอบคุณสำหรับ feedback นะครับ หรือนะคะ ประโยคนี้จะช่วยซื้อเวลาให้คุณ ลดการป้องกันตัว และเปิดโหมดการรับฟัง และ สอง ถามเพื่อเรียนรู้ แทนที่จะโต้เถียง ให้คุณถามคำถามเพื่อทำความเข้าใจให้ลึกซึ้งมากขึ้น เช่น คุณช่วยยกตัวอย่างที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นได้ไหมครับ หรือในมุมมองของคุณ ถ้าจะทำให้ดีขึ้น ผมควรจะปรับปรุงในจุดไหนเป็นพิเศษ และ สาม แยก feedback ออกจากตัวตน อย่างที่เราเคยคุยกันไปในตอนวิธีรับมือกับคำวิจารณ์นะครับ ตระหนักว่า feedback นั้นกำลังพูดถึงผลงานของคุณ ไม่ใช่คุณค่าความเป็นมนุษย์ของคุณ การเรียนรู้ที่จะรักในความพยายาม และแสวงหาคำวิจารณ์ คือคุณสมบัติขั้นสูงของคนที่จะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ตลอดการเดินทางของเราในวันนี้ เราได้ทำการผ่าตัดครั้งใหญ่ในห้องผ่าตัดแห่งความคิด เราได้เรียนรู้ที่จะวินิจฉัยเสียงของ Fixed Mindset ที่คอยฉุดรั้งเรา และเราก็ได้เรียนรู้ ห้า วิธีการในการปลูกถ่าย Growth Mindset ซึ่งเป็นหัวใจดวงใหม่ที่จะสูบฉีดเลือดแห่งความเป็นไปได้ไปทั่วทั้งชีวิตของคุณ เราได้เรียนรู้ที่จะ หนึ่ง รู้ทันและเรียกชื่อเสียงในหัว สอง โอบกอดความท้าทาย สาม เรียนรู้จากความล้มเหลว สี่ ให้คุณค่ากับความพยายาม และ ห้า แสวงหาคำวิจารณ์ ดรแคโรล เดเวกได้สรุปหัวใจทั้งหมดของ Growth Mindset ไว้ในคำคำวิเศษเพียงคำเดียวครับ คำคำนั้นคือคำว่า ยัง ครั้งต่อไป ที่เสียงของ Fixed Mindset บอกคุณว่า ฉันทำไม่ได้ ให้คุณเติมคำว่ายังเข้าไป ฉันยังทำไม่ได้ ยัง ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ ฉันยังไม่เก่งเรื่องนี้ ยัง ฉันไม่เข้าใจ ฉันยังไม่เข้าใจ ยัง คำเล็กๆคำนี้ส่งพลัง ราวกับเวทมนต์ เพราะมันเปลี่ยนประโยคที่สิ้นสุด ให้กลายเป็นสะพานที่ทอยาวไปยังอนาคต มันเปลี่ยนทางตันให้เป็นถนนแห่งการเรียนรู้ที่เปิดกว้าง ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยภาพเปรียบเทียบสุดท้ายครับ Fixed Mindset คือการมองว่าศักยภาพของคุณเป็นเหมือนรูปถ่าย คือรูปถ่ายที่เป็นภาพนิ่ง ที่ถูกบันทึกและกำหนดไว้แล้ว คุณใช้ชีวิตทั้งชีวิตไปกับการปกป้องและขัดเงารูปถ่ายใบนั้น และกลัวทุกอย่างที่อาจจะมาทำให้รูปนั้นดูไม่ดี แต่ growth mindset คือการมองว่าศักยภาพของคุณเป็นเหมือนภาพยนตร์ คือเรื่องราวที่กำลังดำเนินอยู่ ที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง การเติบโต และการกลายเป็น คุณคือผู้กำกับ และทุกความท้าทายก็เป็นเพียงฉากที่น่าสนใจฉากหนึ่งใหม่ ที่รอให้คุณได้กำกับมัน บทต่อไปของชีวิตคุณ A next chapter ไม่ได้ถูกกำหนดด้วยรูปถ่ายในอดีต แต่ถูกกำหนดด้วยภาพยนตร์ที่คุณเลือกที่จะสร้างมันขึ้นมาในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังช่อง The Next Chapter Just ครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้เริ่มต้นกำกับภาพยนตร์ชีวิตของคุณเอง เราอยากเห็นการเริ่มต้นของคุณ คอมเมนต์บอกเราได้ไหมครับว่า มีเรื่องอะไรในชีวิตที่คุณเคยบอกกับตัวเองว่า ฉันทำไม่ได้ และในวันนี้คุณพร้อมที่จะเติมคำว่า ยังเข้าไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอให้ทุกความท้าทาย เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ของสิ่งที่คุณยังไม่รู้ว่าคุณทำได้ สวัสดีครับ